เสาร์อาทิตย์เก๋จะไม่ได้ขึ้นนะคะ งานงานมันมีงานงานบ้านเยอะมากเลย เข้าไลฟ์ก็ไม่ทัน <laughs> ตื่นไม่ทันน้องดา ขอบคุณนะคะ เอส พี พรพรป้าดม ไปกินผัดตับบ้าน เอส พี พรพรมาแล้ว น่ากิน ผัดตับ
คนไม่เขาไม่สนใจแล้วขอความช่วยเหลือเขา
ขอบคุณนะคะ คุณนานครน้องยาสวัสดีค่ะ เดี๋ยวหั่นอันนี้แป๊บนึงนะคะ ไม่กล้ากดเร็วเดี๋ยวกลัวโดนมือเนาะ ขอบคุณนะคะ แมวยิ้มสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ลืมทักใครเปล่า
ทำไมไม่ค่อยใช้ไม่ใช้
มันเดินข้างนอกตัวเดียว อ๋อ มันมาเดินข้างนอกตัวเดียวใช่ไหม <laughs> เอาเขามันหลุดมาเนาะ
ไว้อะไร ทั้งที่มันเป็นของพี่
ขอบคุณนะคะ
ที่ที่มันเอา
จะเห็นบางคนเขาก็สับ แล้วก็หั่นแบบนี้
ก่อนให้โอกาส
เก๋ก็เลยว่าเอาเอาหั่นดีกว่า สับนี่มันคง มันยากอะ ที่เขาทำขายมันก็หั่นชิ้นใหญ่กว่านี้เนาะ โอเค หั่นซอยๆอย่างเงี้ยแหละ
ยา
บางคนก็หั่นชิ้นใหญ่มันก็ได้แล้วแต่
ทดสอบเนาะ
อืม ลูกนี้ยังไม่ค่อยเหลืองเหมือนลูกแรกนะ ลูกแรกเหลือง หวาน หวานกว่านี้ อันนี้จะไม่เปรี้ยวแต่ว่ามัน มันก็ไม่หวานมาก มันรสแบบ เฉยๆอะ <laughs> รสแบบเฉยๆ ขอบคุณนะ เอ่อ คุณนานครน้องยาสวัสดีครับ ไม่ต้องบีบ ทำ อะไรเนี่ย พริกแจ่ว <laughs> แล้วจิ้มเลย โอ้ยเนาะ อันนี้เจ้าแกง จะมามาจิ้มเลยได้ไง สิบชาแนลนี่ อันนั้นเขา <laughs> น้ำพริกแจ่วอะ ไม่มีที่บ้านเก๋ ไม่มีแจ่วประจำบ้านนะ นี่ เยอะไหม เพื่อนๆบอกแอบไปแอบอยู่มองไม่เห็นเลย เดี๋ยวพื้นที่มันน้อย หนึ่งถาดเลยอ่ะ หนึ่งถาดเลยอ่ะ หอยก็ลวกแล้วนะคะ ทำความสะอาดแล้ว จะเสร็จแล้วค่ะ เหลืออีกสองชิ้น ขอบคุณนะคะ
แม่
ยายว่าสวัสดีค่ะ จากแมวยิ้มนะคะ เอ พี พรพรขอบคุณค่ะ
เมื่อรายได้
เอ พี พรพรแมวยิ้ม
ก็อยู่แต่
ย่าน้องคุณย่าย่า
บ้าน
<laughs> เก็บพามากินแกงหอยนะคะป้าปูสวัสดีค่ะ โอ้คอมเมนต์มันไม่วิ่งนี่เอง เราเลื่อนเราต้องเลื่อนมา
ก็เหมือนกัน
ขอบคุณนะคะ เจวา <laughs> เจวาเอาลืมไปเจวาบอกอย่าเรียกค่อยเด้อ
แต่เส้นได้นะ
เจวาบอกอย่าเรียกค่อยเด้อป้าปู
เปิดได้ ร้อย
ทำไมเมื่อวานลงเร็วอ่ะ เจเล็ก รีบลงไปไหนอ่ะ ป้าปู มากินแกงหอย
ไม่โอน
ใส่สับปะรด แกงสับปะรดค่ะ แกงสับปะรดใส่หอย
ไม่ไปที่ที่ในบ้าน
เนี่ยกิโลหนึ่งนะหอยอ่ะ หอยกิโลหนึ่งไม่รู้แพงป่ะ one hundred เนี่ย หอยอ่ะ หอยเนี่ย หอยหนึ่งกิโล ตัวใหญ่เขาบอกใหญ่ที่สุด
บอกแบบว่าไปที่
<laughs> ใหญ่ที่สุดในร้านนะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะน้องดา ป้าปูสวัสดีค่ะ เอเค พรพรนะคะ ยายวาดนะคะป้าดมนะคะป้าดม เอา ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ คุณกาซ่า สวัสดีค่ะ คุณลาล่า สวัสดีค่ะ คุณกาซ่ากับคุณลาล่านะคะ สวัสดีค่ะ Hello my friend thank you thank you ขอบคุณนะคะ คุณลาล่า คุณกาซ่า คุณลาล่า ป้าปุ๊นะคะ ย่าน้องคุณนะคะ หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ <laughs> นี่นี่หอยหนึ่งกิโลได้แค่นี้นะคะย่า เยอะไหม เยอะอยู่นะ เนี่ยเก๋ล้างแล้วก็เอาไปลวกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเราก็ใส่ตอนน้ำแกงเดือด